บันไดควรมีความกว้างพอสมควรและไม่ชันจนเกินไป คนจีนเชื่อว่าถ้าบันไดมันชันมากเกินไปเนี่ย พลังงานชี่จะไหลลงไปอย่างแรงและเร็วทำให้เกิดพลังงานร้าย แต่ถ้าบันไดมีความชันที่พอดี พลังงานชี่จะไหลเวียนอย่างนุ่มนวล นี่คือสิ่งที่คนจีนเขาเชื่อกัน กุศโลบายนี้เป็นกุศโลบายที่คนจีนเขามีไว้เพื่อไม่ให้บันไดมันชันมากเกินไป และมันจะเกิดอันตรายในการขึ้นลง และทีนี้เรามาดูกฎหมายในเรื่องการออกแบบบันไดของประเทศไทยกันบ้าง ประเทศไทยกำหนดไว้ว่า ขนาดของความสูงของลูกตั้งหรือความสูงแต่ละขั้นจะต้องมีขนาดความสูงไม่เกิน 20 เซนติเมตร และลูกนอนก็คือความลึกของบันไดจะต้องไม่น้อยกว่า 22 เซนติเมตร ส่วนความกว้างของบันไดถ้าเป็นทั่วๆไปเลยเนี่ย หักจากราวจับบันไดแล้วจะต้องเหลือไม่น้อยกว่า 80 เซนติเมตร แต่ถ้าเป็นในเขตกทมให้วัดที่ความยาวของลูกนอนจะต้องมีขนาดไม่น้อยกว่า 90 เซนติเมตร อันนี้ระวังให้ดีๆ เพราะว่ากฎหมายนั้นต่างกัน จากทั้งความเชื่อทางด้านฮวงจุ้ยและกฎหมายในประเทศไทยเราจะเห็นได้ว่าทั้งสองอย่างนั้นมีไว้เพื่อป้องกันอันตรายต่อการใช้บันไดโดยทั้งสิ้น